สวัสดีจ้า วันนี้พัชญ์จะพาทุกคนมาชมสวนถั่วนะคะ แปลงถั่วไร่หนึ่งนะคะ กำลังมี นี่ มีลูกแล้ว เห็นไหม ยาวประมาณนิ้วก้อย ส่วนอันนี้ยาวมากเลยนะทุกคน อีกไม่กี่วันก็ได้เก็บแล้ว แปลงนี้ 1 ไร่ ตอนนั้นเพิ่งขัดเถาไป นี่ ตอนนี้ไม่รู้ราคาเท่าไหร่นะคะถั่ว ตอนนี้กำลังหลุด ดอกกำลังหลุดนะ กำลังจะเลื้อยขึ้นหลังคานะคะทุกคน ใครปลูกอะไรบ้างคอมเมนต์มาบอก มาคุยมาพูดคุยกันได้นะทุกคน ฝากติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยจ้า วันนี้พามาชมสวนถั่วนะ สวนถั่ว สวนถั่ว น่าจะประมาณอาทิตย์กว่าๆ นะ น่าจะได้เก็บ ฝั่งนี้ก็มี ยาวนู่นเลยนะ ไร่หนึ่งนะทุกคน ไร่หนึ่ง ฝั่งนู้น ไปดูฝั่งนู้น นี่อีกแถวหนึ่ง ยาวแล้วอันนี้ โอ้โห โอเคค่ะทุกคน ฝากกดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยจ้า บาย